ที่เขาบอกว่า ADR หรือ Adverse Drug Reaction คืออาการไม่พึงประสงค์จากยาเนี่ยจากยาต้านเศร้าบางตัวทำให้มีโอกาสคิดสั้นมากขึ้นทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับก็ต้องเข้าใจว่าในโรคซึมเศร้านะเวลากินยาเข้าไป โรคซึมเศร้ามีหลายกลุ่มอาการนะครับแบ่งเป็นกลุ่มอาการทางกายก่อนละกัน เช่น นอนไม่หลับ กินไม่ได้ สมาธิแย่ลงไม่มีเรี่ยวแรง อาการด้านความคิดมีความคิดโทษตัวเองรู้สึกไร้ค่า มีความคิดไม่อยากอยู่ อาการด้านพฤติกรรมคือไม่อยากทำอะไรทำอะไรก็ไม่ค่อยมีความสุข ไม่มี motivation ไม่มีพลังงานในการใช้ชีวิตนะครับ อาการด้านอารมณ์เป็นเศร้า ท้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็โดยปกติการรักษาซึมเศร้าเนี่ย คือตัวโรคซึมเศร้าเองนะครับ มันมีการป้องกันการคิดสั้นอยู่แล้วด้วยตัวอาการของโรคนะครับ คือคุณคิดสั้นว่าคิดไม่อยากอยู่ก็จริง แต่ว่าคุณมีอาการคือไม่มีเรี่ยวแรง ไม่อยากทำอะไร มันก็เป็นเกราะป้องกันอันนึงให้คุณไม่ไปทำสิ่งที่คุณคิด เพราะคุณเหนื่อยเหลือเกินนะฮะไม่มีเรี่ยวแรงจะไปทำใช่ไหมครับ แต่เวลากินยาเข้าไปนะครับ ต้องเข้าใจว่าอาการที่ดีขึ้นก่อน คืออาการด้านร่างกายก่อน ก็คือการนอนคุณจะดีขึ้น การกินคุณจะดีขึ้น เรี่ยวแรงคุณจะดีขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าอาการด้านความคิดนะมันจะดีช้ากว่าอาการด้านร่างกาย คืออาการด้านร่างกายใช้ประมาณ 3-4 อาทิตย์ก็จะดีขึ้น อาการด้านความคิดบางคนใช้ประมาณ 5-6 อาทิตย์จะดีขึ้น ในช่วงที่มันอาการทางกายดีขึ้นนี่แหละ แต่มันยังมีความคิดไม่อยากอยู่อยู่ คุณก็มีเรี่ยวแรงไปทำสิ่งที่คุณคิด เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เพิ่มโอกาสการเป็นมีการคิดสั้นมากขึ้น ซึ่งจริงๆไอการเพิ่มโอกาสการคิดสั้นเนี่ยมันจะใส่ใน black box warning เลยนะครับของฉลากยาต้านเศร้าหลายๆตัวที่เขียนว่ามันเพิ่มโอกาสการคิดสั้นมากขึ้นนะครับ เพียงสิ่งที่ต้องระวังและคนไข้ทุกคนที่กินยาก็ควรจะต้องรู้สิ่งนี้นะครับ